Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube MU9 รถขุดแบคโฮนะครับ วันนี้มาพบกับหัวหน้าเกอร์ สายโหดของเรานะครับ กับเจ้า KOBELCO SK200 SUPER XM นะครับ ที่หน้างาน บ้านคำม่วงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เป็นแปลกหูแปลกตามากครับน้ำเต็มห้วยเลยนะครับ ดูครับ หลังจากฝนตกมา 3-4 วัน น้ำเต็มห้วยเลยครับ วันนี้มาดูหัวหน้าเกอร์เล่นน้ำนะครับ ดูครับบรรยากาศหน้างานก็จะเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้แหละครับ ขุดขึ้นมาก็มีแต่โคลนนะครับ ถ้าเป็นเศษไม้ก็แยกออกอยู่นะครับ นาเกอร์สายโหด นี่ เล่นน้ำมันเลยครับ ดูการทำงานของหัวหน้าเกอร์ไปนะครับกับเจ้า KOBELCO SK200 SUPER XM จากค่ายอริยะ โอ้เศษไม้ไผ่นะครับ น่าจะล้มจากกองไม้ไผ่ โอ้น้ำมากน้ำมากเลยน้ำเยอะมากน้ำมาก ดูครับหัวหน้าเกอร์ ชอบหรือเปล่าครับกับงานที่มีน้ำ แต่คงไม่เป็นปัญหานะครับ ทุกพื้นที่สภาพ อากาศจะเป็นยังไงแต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำหรับหัวหน้าเกอร์แน่นอนครับ สุดยอดมากครับคนนี้ ไปทุกงาน เมื่อกี้มาไม่ทันครับรถจม มาไม่ทันช็อตเด็ด รถจมครับ โคลนดูด ดูบรรยากาศการทำงานยาวๆไปนะครับ ของหัวหน้าเกอร์สายโหด วันนี้เป็นแปลกหูนะครับแปลกหูแปลกตานะครับน้ำจะเยอะเป็นพิเศษหลังจากฝนตกมา 3-4 วัน ปกติ ทำงานห้วยตรงนี้ครับหน้างาน7กิโลจะไม่มีน้ำเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมาแล้ว ไปใส่น้อยหัวหน้าเกอร์ ออกไปเอาดินครับไปเอาดิน ขึ้นไปเอาดินหรือเปล่าครับ เอาไปเก็บท่อนไม้ท่อนนั้นกันนะ สวยงามมากเลยครับ ฝั่งซ้ายแต่งเสร็จแล้วนะครับ ชนขอบสะพาน ไปไหนครับตามไปดูครับไปไหนครับหน้าเกอร์